ครับ อี พี แปดเผลอกดออกเบรก เป็นนะครับดูต่อ
เห็นหรือยังเห็นหรือยังตัวใหญ่ๆนู่นน่ะ
ไหนวะ
ยังไม่เห็นร้องก่อน
นี่ครับกินหญ้าแบบเมามันนะครับ อี พี แปดนี่โอ้
แล้วว่ามือถือตกนะคนอ้วน
จ้าอ้วนเด็กแล้วก็
เอ้ยไม่ตกหรอก
คนอ้วนแล้วก็รอตัวใช่
โอ้
ไม่อ้วนเยอะไง คนอ้วนก็ธรรมดา
เขาที่ไปสงกรานต์รู้
เออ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 
อุ้ยนั่นไงนั่น
โอ้ยหน้า
อะไรเหรอ
ตัวเงินตัวทอง
ขอทุขอขอให้ไปถุงไว้เด้อ
อ้าวขอให้ได้จังไงล่ะ
ตัวอะไรโจอี้รู้ไหมน่ะ
นิกุน่า ทองคำ
ไม่ใช่อีกัวน่า
ตัวเงินตัวทอง
ตัววรนุช
อยากเรียกอีตูน่ามันน่ามันเหมือนอีตูน่านี่
จ้า
ว่าจะมันไปอยู่ลึกจังตัวนี้
ว่าไงน้อง
กำลังเข้าแถวอยู่
จ้าได้ที่จอดน้องจะเข้ามาไหมเข้าแถวอยู่
เข้าแถวอยู่
จ้า
ให้คิดถึงแม่มาละ
โอ้ยแซงไม่ได้เหรอเนาะคนมันเยอะมากลูกเอาคุณมุกเข้ามาตรงข้างในแล้วจะเข้าถึงฮิปโปแล้ว
คนเข้ามาก็จะรอแถวนั้นก็รอแต่เข้ามาก็เข้า
เข้าเข้ามาดูสัตว์อื่นก็ได้ลูกรออยู่ตรงในนี้ หรือว่าจะอยู่หรือจะอยู่รถ
คุณแม่เข้ามาตรงกลางสะพานแล้วบอก
อ่าอยู่รถก็ได้จ้ะไม่ไม่เข้ามาก็อยู่รถ
ดูครับ ตัวใหญ่ๆ
Uh, yeah, but the queue now I think it's
เลยครับ
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยว
still okay.
ตอนนี้อยู่กลางสะพาน
ดูแล้วออกไปหาเลยจ้ะ เขาได้ที่จอดแล้วก็อยู่รถถ้าอย่างนั้นเขาไม่มา
See you.
เขาแซงคิวไม่ได้
แซงไม่ ได้
Yeah, yeah, yeah.
มันแซงไม่ได้ลูก
เต็มไม่ถ่ายรูปให้ก็ได้ถ่าย รูป
Uh, you you gonna come now? Or?
ถ่ายรูปส่งให้เขาถึงไม่มี
มี เออถ่ายแล้วก็ส่งเลย
Oh, yeah, yeah, yeah. Okay, okay.
ไลฟ์
Yeah, okay.
มีมีไม่ดูหมูเด้งด้วยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูอะ รอคิวต่อไปครับ
รู้ได้แม่เขาถูก
ไม่เห็นไง แม่คะ
เขาไม่รับ เอาจะเพิ่งไปเปิดสิมันวิดีโอเปิดค้างทำไมล่ะลูก
เขาจะอัดเขา
ผมเองสักเปิดถ่ายเอาคนเห็นคนก็ถ่ายสิคนเยอะๆ
นี่ครับคนเยอะมากครับจำไว้นะครับมา
เขาปล่อยอยู่ตรงนู้นนะ
ไม่ มาไม่เกินหนึ่งโมงนะครับเอ๊ะไม่ต้องดูตัวอะไรหรอกครับมาดูหมูเด้งก็ได้เดี๋ยวมันคิวเยอะนะ ดูดิสุดแถวพุ่นนะ พุ่นนะ เนี่ยครับคนมาดูเยอะครับนานแล้วนะนี่ก็จะได้มาถึงเนี่ยทักไปไปบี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 เอ
เขาบอกว่าอยู่ในรถเขามีที่จอดเลย
จ้าได้มีมีที่จอดอะไรอยู่ในรถถ้าอย่างนั้นหนูอยู่ในรถก่อน
ลุงบา
แซงเขาได้เหรอ จ้าหนูแซงมาถึงแซงคิวได้ไหมไม่ได้แล้วลูกมันเข้ามาข้างใน พอดูมันเข้ามาจอด
เขาอยู่ไหนใกล้จะเล่นเหรอ
ตรง เขายังไม่บอกเดี๋ยวเราค่อยโทรหาเราออกไปแล้วว่าจอดตรงไหนเราค่อยไปดูไปหาเขา แต่เขาบอกเขาได้ที่จอด
เดี๋ยวให้เดี๋ยวส่งภาพไปให้พี่ป๊อปดูให้ก็แล้วกัน
จ้าจ้า
ถ่ายไปให้พี่ป๊อปนะ
ยายก็ไม่นิ่งแม่มะลิก็ไม่นิ่งไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
สอง
เดียวก็ว่า
นี่ครับว่าจะถ่ายรูปไปให้พี่ป๊อปอยู่นะครับ
นี่มันมากินอะไรนั่นน่ะ
นี่ครับ มันกินหญ้าแหละ
เขาพูดแต่ทีนี้มองเวลาบ่าย
นี่ครับแม่มะลินะครับแม่มันหน้าบวมๆแบบนี้แหละครับ
ก็นี่
บวมครับไม่ได้มู
อ่า ย่าดูหนังกี่โมง
เขาปอกผมบวมฮะ
คืนกลางคืนช่องวัน
กลางคืนย่าดูหนังกี่โมง
กลางคืน
กลางคืนเหร
อืม
อย่าดูจนหนังจบ
กี่โมง
ละหลายทุ่มอยู่นะ
หลายทุ่มอยู่ กลัวเขาไม่ทัน
ดูหนังผีๆก็มี
มาลูก้าก็ดูไม่ได้หรอเขาจะเหยียบ
นี่ครับน้องบวมบวมเว้ยขอโทษ
โอ้ยเหยียบเท้าป้าโอ้ยขยิงหน้าขยิงหลัง
เดี๋ยวเหยียบเขา โอ้ยนี่ตัวใหญ่จังเลย
นี่ไงอยู่ดูทางนี้ก็ได้จะไปของเขาทำไม
นี่ครับ นี่หมูเด้งก็ไม่รู้อ่ะหมูเด้งไม่รู้หายไปไหนอุ้ยดูฟันมันดิ
มันยังไม่ถึง
ดูฟันแม่แม่มะลิดู
ไม่ใช่แม่
จ้า
ฟันมัน
มาลี
แม่มาลิมั้ง
ใหญ่มาก นี่ครับ
ที่หนูจะไปฝั่งนู้นนะจะไปนะ
อันนี้แม่ แม่อะไรแม่อะไรแม่อะไร
มาทางนี้มาทางนี้จะข้ามฝั่งเข้าไป จ้ะ จะข้ามเข้าไป เนี่ยพูดเหยียบเท้าป้าเลย เต็มเป่า
คิดยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
คนนี้ ขยิงหน้าขยิงหลังไป
หมูเด้งมันจะไปเสียน้ำใช่ไหม
มันไม่ถึงหรอกมันอยู่ไกล
สองตั้งแต่ที่แรกแล้วเราส่งให้กันอยู่ส่ง
นะเอาเท้าลงมันขยิงเท้า
เออเขาลงเต็ม
จ้ามันเต็มเท้าเดินมันจะล้ม
ใครทิ้งยาหม่องอันนั้นลงไป
เออช่างก็เถอะเดี๋ยวมันจะหัว
เดี๋ยวโทรศัพท์ตัวเองจะหล่น
ต่อไปอะไรอ่ะผมชื่อใหม่เป็นฮิปโป เลยไปมาถูกเกิดวันที่สิบเจ็ด
ให้สนุกก่อนนะลูกเอ้ยหมูเด้งเรา
เบเบ
จ้ะ
ผมเป็นลูกของแม่มะลิ
อ้าวเขายังไม่ได้ดูกันนี่
เมื่อก่อนผมอยู่ที่แม่
นี่ไงเขาเข้าแถวรออยู่
ที่สวนสัตว์สุรินทร์
เขาโค้งไปแค่ตรงนี้นี่แหละมั้ง
แล้วผมย้ายมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเมื่อโอ้
พอดมยาดมก่อน
ผมชื่อใหม่ว่าปอเอเปไม่เอเปไม่ตก มันอ่านอะไรเนี่ย
เป๋
เป
เป็นชื่อใหม่
โอ้หมูเด้งมันจากหมูเด้งกลายเป็นเปละ
จ้ะหมูเด้งที่ไหนล่ะชื่อเขาตัวแรก แต่ปีหกเจ็ดนี่ไงสี่เจ็ดเข้ามาย้ายมาอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาจากสวนดุสิต สวนสัตว์ดุสิตเขาดิน
ดูคนครับชื่อใหม่ของหมูเด้ง
ใช่บ้านป้าปู
คู่ใหม่ของหมูเด้งชื่อว่า
ไม่ใช่หมูเด้งก็หมูเด้งคนละชื่อ
โอ้อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไหนละป้ายังไม่เห็นเลยทำไมตาดีจังตัวฮิปโปเหมือนกันนะ
น่ะ
ลูกของแม่มาลี
มันแช่น้ำ
โอ้
อืมของลูกของแม่มันนี่ไง
สวนสัตว์ติดๆกับบ้านเรา
เออ
จ้า อืมเขานอนเล่นน้ำอยู่นี่ไง
ลูกของแม่มะลิ
ไหนที่นอนอยู่นู่นเหรอ ใจใหญ่นั่นเหรอ
แม่มะลิมันแก่แล้วนะ
ตาอันนู้นนอนเล่นน้ำอยู่ มีตัวหนึ่งนู่น จมน้ำ
อืม
เดี๋ยวนะเขาแช่น้ำมันหายใจยังไง
เขาแช่น้ำไง นี่เขากั้นหายใจเก่งจะตาย เอาทำไมตาดีจะไปเห็นจะโดดจะดมคนตก เอาโทรศัพท์ตัวจะหล่นนะจับดีๆ
กินอะไร
ยาหมองยาหมอง
วิ
เดี๋ยวมันก็เปื้อนอีก
คนนี้เหยียบตีนหนูเต็มตา นี่ เหยียบขาหนูเมื่อกี้ ถอยไปถอยมาก็เหยียบเท้าป้าไง
ไม่ต้องห่วง
ป้า
รถพี่คงมองหมดแล้วหลังนั้น
โอ้ย เต็มตาเลยพี่ต้องเช็ดยัง
เฮ้ย
ไปล้างให้เขาไปล้างวันอังคารล้างในด้วย
จริงๆก็ไม่เป็นเดินรักมันไปเรื่อยๆนะ เป็นเดินรักมันไปเรื่อยๆ
ยืนชมมั้ง
ที่เรามาเที่ยวนี้ก็บอกมันนะไม่ไม่หนี มันเข้ามาถึงนี่แล้วมันสวยไม่ได้แล้ว จ้าหยุดเป็นลมแล้ว
มาถึงนี่แล้วถอยไม่ได้ หมูเด้งก็ไม่เห็นละ หมูเด้งอยู่ไหนเนี่ย
ไหน
หมูเด้งอยู่ไหนอะหาไม่เห็นเลย ไหนอะ เฮ้ยอืมอืมอืม เคย
คนไปเหมือนเขานะก็มองเห็นนี่นะพี่ปุ๊
ไหนดูตรงไหนล่ะ
นั่นไง ยื่นเฉยๆไงนั่นน่ะ
ตัวมันอยู่ไหน
อันก็อยู่ตรงนั้นไง ที่เขาดูกันนั่นไง แต่ไม่ต้องเข้าไปไง
เดี๋ยวไปดู
อืม